คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee อีกแล้วนะคะ วันนี้ topic ยังอยู่ในเรื่องของการอ่านชีวิตผ่านไพ่ในเดือนไม่ใช่ในเดือนธันวาคม ในปี 2565 นะคะ ภาพรวมเลยนะคะ ซึ่ง ดูของคนที่เกิดในแต่ละวันนะคะ วันนี้คิวสุดท้ายแล้วนะคะ ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ มาดูกันว่าชาววันอาทิตย์นะคะ ในปี 2565 นั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่การดูพลังงานภาพรวมก่อนเลยนะคะ ใบแรกมาจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะ มีการจบจากสิ่งเก่า เริ่มต้นในสิ่งใหม่นะคะ อะไรที่มันไม่ดีเดี๋ยวมันจะผ่านไปเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ในปี 2565 นะคะ The Empress นะคะ จะบอกว่าสิ่งเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ย เหมือนกับว่าคุณอาจจะ เหมือนกับว่ามีคนมาช่วยเหลือคุณนะ หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่จะมาคอยผลักดันสนับสนุนนะคะ ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังหรือว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ เป็นไปได้ว่าใครที่จะทำงานในแบบ เขาเรียกว่า ในตอนกลางคืนหรือว่าในทางโซเชียลหรือในทางแบบ เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้ว่าจะ โดดเด่นหรือคุณอาจจะอยากที่จะมีความ เติบโตในด้านนั้นก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนที่ ทำงานสายปกติเนี่ยก็เป็นไปได้ว่ามันเป็น ช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้เรียนรู้เข้าใจความแตกต่างของมนุษย์ แล้วก็เรียนรู้ที่จะ เลือกฟังไม่เลือกฟังใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรเป็นคอมเมนต์ที่ดีอะไรที่เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ Two of Wands นะคะ จะบอกว่าที่ผ่านมาช่วงเวลาที่ผ่านมาหรืออาจจะกำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็แล้วแต่นะคะ เหมือนคุณกำลังมองหาลู่ทางกำลังมีการเริ่มอะไรบางอย่าง คิดวางแผนกับอาจจะมีคนร่วมหุ้นร่วมทุนหรือว่ามีเพื่อนคู่คิดหรืออะไรต่างๆนะ คุณกำลังคิดที่จะ เดินหน้า ทำอะไรบางอย่างแล้วกำลังอยู่ในการวางแผน เตรียมการนะ หรือบางคนอาจจะมีการติดต่อเจรจาสื่อสาร ที่จะ กับชาวต่างชาตินะ หรือวางแผนที่จะมีการเดินทางไปต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่นะคะ เหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมาหรืออาจจะกำลังเกิดขึ้นนะ ตอนนี้คุณกำลังวางแผนชีวิตของคุณนะคะ มีการพูดคุยกับคู่ อาจจะเป็นคู่ อาจจะเป็นแฟนหรือเปล่า หรืออาจจะเป็น เพื่อนหรือว่าคู่ค้าคู่คิดอะไรต่างๆนะคะ คุณกำลังวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งส่งผลในปัจจุบันก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะEight of Pentacles นะคะ จะบอกว่าในที่ผ่านมาช่วงชีวิตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันมีความ สามารถมากๆในการสร้างเงินสร้างทองได้ด้วยตัวเอง คือคุณทำลงมือทำแล้วก็เก็บเงินเก็บทองได้ด้วยตัวเอง สร้างเงินสร้างทองทำมา หากินอ่ะแล้วก็ทำให้ชีวิตมีเงินมีทองเนี่ยก็ด้วยลำแข้ง ด้วยตัวเองเลยนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความพยายามมากๆนะคะ The Emperor นะคะ จะบอกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน หรือเป็นไปได้นะคะ ว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นไปได้เลยว่าคุณอาจจะ มีโอกาสที่ว่าเปลี่ยนแปลงอาจจะมีโอกาสที่จะมีการย้ายถิ่นฐานหรือเปล่า เปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตหรือเปล่า ไปอยู่ต่างประเทศหรือเปล่านะ อาจจะมีแบบ แฟนเป็นชาวต่างชาติก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่า ถ้าเป็นผู้ชายก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เลื่อน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรต่างๆนะในชีวิตทำให้มีความมั่นคง มากยิ่งขึ้นกับชีวิตนะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากที่อาจจะเป็นพนักงานอาจจะขึ้นสู่การเป็นผู้บริหาร หรือว่ามีระดับตำแหน่งที่สูงมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแบบใหม่เลยของคุณนะคะ หรืออาจจะมีงานที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ประมาณนี้ Two of Pentacles นะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะที่ ในช่วงเวลานี้แล้วก็สิ่งที่ภาพรวมที่ไพ่อยากจะบอกก็คือให้คุณสมดุลชีวิตดีๆนั่นแหละนะคะทั้งเรื่องของการงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณอย่าให้มันหนักไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะให้สมดุลชีวิตทำงานหนักก็ต้องมีเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนด้วยนะคะหรือแม้แต่การเงินใช้จ่ายก็ต้องมีสมดุลมีใช้ก็ต้องมีเก็บด้วยนะคะประมาณนั้นนะคะ ในส่วนของบริวารหรือว่า สิ่งรอบข้างจะเป็นอย่างไรจะบอกว่าในส่วนของบริวารหรือว่าสิ่งรอบข้างเหมือนมีโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณเป็นไปได้ว่าการจบจากสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้ไปเจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรือเจอคนใหม่ๆเจอ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆอะไรทำให้คุณได้เจออะไรใหม่ๆเนาะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ Six of Pentacles นะคะความคิดลึกๆของคุณเหมือนกับว่า คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่ใจบุญใจดีมีเมตตามีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในสิ่งที่คุณทำทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาคือเป็นคนที่ มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ ความคิดลึกๆของคุณก็ยังอยากจะช่วยเหลือผู้คนนั่นแหละ แต่ว่าในจุดหนึ่งสิ่งที่ คุณจะต้องดูก็คือเอ็นดูเขาเอ็นเราอย่าขาดนะคะดูแลคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นแต่ตัวเองก็ต้องไม่ลำบากด้วยนะคะ มาดูสรุปภาพรวมหน่อย Seven of Cups นะคะจะบอกว่า โดยรวมหรือสิ่งที่คุณปรารถนาทั้งหมดทั้งมวลคุณมีสิทธิ์เลือกมีโอกาสเลือกมีโอกาสที่จะ คิดพิจารณาจะใช้ชีวิตไปทางซ้ายหรือขวาหน้าหรือหลังคุณมีสิทธิ์เลือกทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนะคะเป็นผู้เลือกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณมีสิทธิ์เลือกและ มีโอกาสที่จะได้เลือกด้วยว่าคุณจะทำอย่างไรจะใช้ชีวิตอย่างไรเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคุณมีสิทธิ์เลือกแล้วเนี่ย ชีวิตจะเป็นอย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะแล้วก็คุณมีสิทธิ์เลือกเสมอมันไม่มีอะไรที่คุณเลือกไม่ได้คุณเลือกได้เสมอนะคะนี่ก็คือ สิ่งที่อยากจะบอกสรุปภาพรวมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ เกิดในวัน อาทิตย์นะคะในปี 2565 สิ่งที่ เป็นพลังงานภาพรวมของคุณก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะมีการเปลี่ยนผ่านจบจากสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ แล้วก็ อาจจะมีโอกาสนะคะมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะให้คุณได้เรียนรู้ได้รู้จักคนนะคะได้ มี literacy มีความรู้เท่าทันนะคะรู้เท่าทันผู้คนแล้วก็รู้เท่าทันตัวเราเองด้วยนะคะในเรื่องของ การละซึ่งกิเลสละซึ่งอัตตาตัวตนนะคะละ ทำความเข้าใจรู้จักผู้คนเข้าใจธรรมดาของโลกเข้าใจธรรมดาของชีวิตเข้าใจ ว่ามีดำก็มีขาวเข้าใจว่า แต่ละคนก็มีมุมมอง มีชีวิตที่แตกต่างออกกันออกไปอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็จะบอกว่าคุณมีสิทธิ์เลือกมีทางเลือกในชีวิตเสมอนะคะไม่ว่าคุณอยากจะเป็นอะไรคุณมีสิทธิ์เลือกคุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้กำลังวางแผนที่จะ ทำอะไรบางอย่าง ลงมือทำอะไรบางอย่าง ซึ่งตอนนี้คุณวางแผนแล้วก็แน่นอนว่ามีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารกับต่างชาติด้วยนะหรืองานอะไรอาจจะมีการติดต่อกับต่างประเทศ หรืออาจจะมีคนเข้ามาที่เป็นคนต่างชาตินะคะ แล้วก็จะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น มั่งคั่งมั่นคงมากขึ้น คุณมีความสามารถนะ สร้างเงินสร้างทองด้วยตัวเอง อย่าลืมสมดุลชีวิตให้ดีนะคะ เพื่อให้ชีวิตมัน balance นะคะ อย่าทำงานหนักจนมากเกินไป ทำงานหนักก็ต้องพักผ่อนด้วยนะคะ ใช้เงินมากก็ต้องมีเก็บด้วยประมาณนี้นะคะ สมดุลชีวิตให้ดีและชีวิตก็จะโอเคมากขึ้นนะ จะมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ได้มีพบเจอกับโอกาสใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆนะ แล้วก็ มีได้เจอกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนในปี 2565 หรืออาจจะกำลังเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือพลังงานภาพรวมก่อนนะคะ มาเจาะทีละประเด็นค่ะ เริ่มจากเรื่องของ การงานนะคะ การงานในปี 2565 ที่เป็นงานประจำหรืองานหลักก่อนนะคะ งานหลัก เป็นอย่างไร King of Wands นะคะ Eight of Cups นะคะ และ The Chariot นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะในเรื่องของการงานคุณทำงานเก่ง มีความสามารถ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็เหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานดีมากๆเลย มีความสามารถนะคะ อาจจะมีความรู้สึกบางทีรู้สึกว่า เหมือนทำงานเยอะมากเนาะ หรือว่าลุยหนักๆมากๆ บางทีอาจจะมีความรู้สึกเหมือนอยากจะ หันหลังกลับกับอะไรบางอย่าง แต่ว่าคุณจะบอกว่าความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเพราะด้วยความที่คุณแบบ มีความมุ่งมั่นตั้งใจไงมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ จะบอกว่าคุณเป็นคนเก่งมากๆ คุณทำดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ คือคุณทำดีที่สุดแล้วจงภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ เราทำเต็มที่แล้วปล่อยวางในผลลัพธ์บางสิ่งบางอย่างเราควบคุมไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ แต่จะบอกว่าคุณจัดการงานทุกอย่างได้อย่างดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จด้วยความที่คุณเนี่ย ทำดีที่สุดเก่งที่สุด มีศักยภาพสูงมากๆ มีความสามารถสูงมากๆ คุณจัดการได้คุณเอาอยู่ได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณก็มองหาลู่ทางเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ ในเรื่องของการงานไม่ต้องห่วงเลย มีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจดีนะคะ แน่นอนว่ามันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะทำดีแล้วทำดีต่อไปนะคะ ในเรื่องของอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ปี 65 เป็นอย่างไร Queen of Wands นะคะ Wheel of Fortune นะคะ และ Three of Pentacles ในเรื่องของรายได้เสริมหรืออาชีพเสริมของคุณจะบอกว่ามีโอกาสที่จะมีคนมาติดต่อเจรจาสื่อสารกับคุณนะคะ อาจจะมาร่วมทุนร่วมหุ้นร่วมลงขัน ร่วมลงแรงร่วมลงเงินกับคุณนะคะ ก็เป็นไปได้จะบอกว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถจริงๆทำอะไรก็หยิบจับประสบความสำเร็จคุณมองหาลู่ทางอยู่ตลอดเวลามองหาโอกาสมองหาช่องทางที่จะพัฒนาตัวเอง ที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองที่จะทำให้ตัวเองมีความ มีโอกาสในเรื่องของการงานการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้น และแน่นอนว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากการลงมือทำจากการกระทำของคุณ เพราะฉะนั้นทำดีเข้าไว้ทำให้เต็มที่เข้าไว้ ลุยหน้าเข้าไว้ แน่นอนว่ามันจะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนนะคะ มีความมั่นคงมั่งคั่งเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาเรื่องของการเงินนะคะ การเงินปี 65 ของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไร The Lovers นะคะ King of Swords นะคะ และ Knight of Swords นะคะ ในเรื่องของการเงินจะบอกว่ามีอะไรที่จะต้องฝ่าฟัน บุกบาฝ่าฟันลุยนะคะ ซึ่งคุณจะทำมันได้ประสบความสำเร็จด้วยนักสู้ ด้วยความเป็นนักสู้ ด้วยความลุยความตั้งใจของคุณเอง ความแบบมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้นะคะ คุณจัดการได้นะคะ อาจจะมีอะไรให้มาบริหารจัดการคุณก็จะจัดการมันได้หมด ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนะคะ และจะบอกว่ามีพลังงานของความรัก ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีคนมาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่มีคนคอยให้ความรัก คอยให้การสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการเงิน นะคะ คุณจะบริหารจัดการได้ ขอให้คุณ คือคุณเป็นนักสู้อยู่แล้ว คุณไม่ยอมแพ้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะ มีอะไรที่จะต้องจัดการหรือบริหารในเรื่องของการเงินนะ คุณจะลุยได้จัดการได้นะคะ แต่ว่าขอให้ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะคะ อย่ารีบร้อน อย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆวางแผน ค่อยๆตัดสินใจไปนะคะ แล้วก็ มีสติในทุกๆย่างก้าวในการลงทุนหรือในการจัดการบริหารทางการเงินนะคะ เพราะว่า ในเรื่องของการเงินมันก็ต้องอย่างที่บอกไปนะคะ มีใช้ก็ต้องมีเก็บด้วยนะคะ ใช้ให้น้อยเก็บให้มากนะคะ จะดีที่สุดนี่คือสิ่งที่ ไพ่บอกในเรื่องของการเงินนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของการเรียน การเรียนเป็นอย่างไรคนเกิดวันอาทิตย์ปี 665 นะคะ Seven of Wands นะคะ Ten of Wands นะคะ Seven of Swords นะคะ Ten of Wands แล้วก็ King of Cups นะคะ ในเรื่องของการเรียนจะบอกว่าอาจจะมี การบ้านอะไรอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ การบ้าน การเรียน การสอบอะไรต่างๆ ที่จะต้องศึกษาค้นคว้าหาความรู้อ่านหนังสือเนี่ยเยอะมากนิดนึง แต่แน่นอนว่ายิ่งทำมากยิ่งได้มากยิ่งทำให้คุณเรียนรู้ได้มาก มีความรู้มากพัฒนาศักยภาพตัวเองมาก เพิ่ม value ให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีต้องใช้กลยุทธ์ต่างๆนะคะในการเรียน หมายความว่าคุณอาจจะต้องดูว่าคุณจะต้องเลือก จัดการบริหารจัดการชีวิตตัวเองอย่างไรในเรื่องของการเรียนนะ ต้องมีกลยุทธ์นิดนึงนะคะ หมายถึงว่าในการเรียนในการเรียนรู้ต้องมีกลยุทธ์ให้ตัวเองได้ เรียนรู้ได้อย่างมีความสุขมีความสนุกเบิกบานนะคะ อย่าซีเรียสจนเกินไปเพราะความเครียดมันจะทำให้คุณหัวสมองมันจะไม่ไหลลื่นแล้วก็จะคิดไม่ออกทำไม่ได้เพราะฉะนั้นมีกลยุทธ์ให้กับตัวเองนิดนึงอะไรควรเก็บอะไรไม่จำเป็นทิ้งไปตัดทิ้งไปนะมีกลยุทธ์ในการเลือกที่จะอ่านที่จะ เขาเรียกอะไรทบทวนความรู้หรือว่าทำการทำงานทำการบ้านนะหรือบางคนอาจจะทำวพ.ทำวิทยานิพนธ์ทำ IS อะไรต่างๆก็มีกลยุทธ์ให้ตัวเองในการบริหารจัดการในเรื่องของการเรียนให้ดีนะก็คุณก็จะประสบความสำเร็จอยู่แล้วเพราะคุณน่ะเป็นคนมีเทคนิคในการเรียนอยู่แล้วมีเทคนิคในการใช้ชีวิตอยู่แล้วนะจะบอกอย่างนี้แล้วก็มีคนที่คอยให้ความสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะมี คนที่คอยแบบ support คุณนะและแน่นอนว่าคุณจะมี คือเป็นคนเก่งอยู่แล้วมีความสามารถอยู่แล้วแต่บางทีมันอาจจะมีอารมณ์แบบ บางทีก็อยากจะพักบ้างบางทีก็ขยันอะไรเงี้ยยังมีอารมณ์แบบ อย่างนี้อยู่ซึ่ง ก็เป็นปกติของมนุษย์เรานะบางทีมันก็แบบ อ่านหนักหรือทำงานมาเหนื่อยแล้วแล้วต้องมาอ่านหนังสืออีกบางคนเรียนไปทำงานไปเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีบางช่วงบางทีที่เราอยากจะพักบ้างคุณก็หาเวลาให้ตัวเองพักสักแป๊บนะคะเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้กับมันใหม่นะคะแน่นอนว่าคุณจะทำได้และทำสำเร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการกระทำของคุณนะคะคุณมีเทคนิคที่ดีอยู่แล้วนะคะคุณมีการบริหารจัดการชีวิตที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เหนื่อยนักก็พักแป๊บพักแป๊บแล้วก็ลุยใหม่นะคะลุยให้เต็มที่อดทนสู้นะคะเมื่อคุณผ่านจุดนี้ไปได้คุณจะ มั่นคงเข้มแข็งแล้วก็แน่นอนว่ามันจะส่งผลดีกับชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของการเรียนนะคะต่อมาค่ะเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์ปี65นะเป็นอย่างไร สุขภาพ The Hierophant นะคะ Page of Cups นะคะและ The Fool นะคะในเรื่องของสุขภาพจะบอกว่าอาจจะมีในเรื่องของการแบบนั่งนานๆยืนท่าเดิมนานๆหรือทำอะไรกลมๆเงยๆนานๆหรือว่าการแบบ อยู่ท่าใดนานๆนะมันจะทำให้ปวดเมื่อยร่างกายนะบางคนเป็นทำงานออฟฟิศก็อาจเป็นไปได้ว่านั่งหน้าคอมนานๆนั่งท่าเดิมนานๆนะคะหรือว่าทำอะไรนานๆอยู่ท่าเดิมนานๆหรือทำกิจกรรมหรือทำธุรกิจอะไรที่ยืนนานๆหรือว่าทำยกแบกหามทำอะไรนานๆเนี่ยนะคะอาจจะมีแบบปวดหัวปวดคอปวดบ่าปวดหลังปวดไหล่ปวดมือปวดแขนปวดหลังปวดก้นปวดขาประมาณนี้นะคะหรือว่าบางทีบางครั้งนะคะคุณอาจจะแบบ ด้วยการอาจจะไปโฟกัสอะไรมากเกินไปหรืออาจจะดูมือถือมากเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะหกล้มสะดุดอันนี้เป็นไปได้ด้วยความที่คุณอาจจะแบบ ไม่ได้มอง ที่มองทางเพราะฉะนั้นมีสติในทุกๆย่างก้าวนะคะแล้วก็พยายามที่จะ รู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบันให้มากนะคะเวลาเดินก็ดูทิศดูทางนิดหนึ่งนะอย่าก้มหน้าก้มตา เล่นมือถือหรือว่าโฟกัสอะไรมากเกินไปอาจจะไปเดินชนนู่นชนนี่หรือหกล้มหรือว่า ตกหลุมตกบ่ออะไรนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะหรือว่าบางครั้งบางทีอาจจะมีอะไรที่แบบคุณต้องคิดต้องทำอะไรเยอะๆจนอาจจะทำให้ปวดหัวถูกแบบเหมือนบีบขมับอะไรอย่างเงี้ยมากนิดนึงก็ผ่อนคลายนะหรือว่าบางครั้งบางทีบางคนอาจจะแบบเป็นผู้หญิงบางคนอาจจะมีการแบบคาดผมหรือทำผมอะไรอาจจะทำให้ปวดหัวปวดศีรษะอันนี้ก็จะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะหรือว่าผู้ชายบางคนอาจจะ ใช้สมองเยอะนะคะอยู่หน้าจอคอมนานๆหรือว่าใช้ความคิดมากๆนะมันเหมือนกับมีอะไรมากดทับศีรษะนะคะก็คือแบบใช้สมองเยอะอะไรเงี้ยก็ผ่อนคลายตัวเองบ้างดื่มอะไรที่บำรุงสมองหรือว่าผ่อนคลายตัวเองบ้างก็จะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็ไม่ปวดหัวมากนะคะประมาณนี้ สุดท้ายค่ะในเรื่องของความรักนะคะความรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ปี65นะคะเริ่มต้นจากคนโสดก่อนนะคะความรักเป็นอย่างไรคนโสด The World ขึ้นมาความสุขง่ายๆเลย Queen of Pentacles นะคะแล้วก็จะบอกว่า Seven of Wands นะคะจะบอกว่าในเรื่องของความรักนะคะของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ปี65นั้นนะคะเหมือนช่วงเวลานี้คุณโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินมากๆเลยนะคะเหมือนมีอะไรที่ต้องจัดการนะคะซึ่งคุณก็จะจัดการมันได้นะแล้วก็จะบอกว่าจะมีความ มั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของการเงินมากขึ้นด้วยนะคะเหมือนกับช่วงเวลานี้คุณโฟกัสอะไรเรื่องอย่างเงี้ยแล้วคุณก็มีความสุขง่ายๆได้ด้วยตัวเองถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีแน่นอนนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแน่นอนแต่ว่าเหมือนช่วงเวลานี้คุณก็อาจจะโฟกัสเรื่องนี้หรืออาจจะแบบ คนอาจจะยังไม่เข้ามาหาคุณด้วยเห็นคุณโฟกัสเรื่องอื่นอ่ะอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะไปมองหาใครแต่ว่าช่วงเวลานี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะมันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า ไม่ได้ถามว่ามีเหงาไหมมันก็มีบ้าง อยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจ อะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะแต่ว่าก็ดูแบบ ยังสามารถมีความสุขง่ายๆได้ด้วยตัวเองอยู่นะคะประมาณนี้นะคะถ้ามีคนเข้ามาคุณก็อาจจะต้องเปิดตาเปิดใจนะคะแล้วก็พักสิ่งที่โฟกัสไปก่อนแล้วก็ลองมองหาดูนะคะหรือว่าเปิดใจให้ตัวเองได้ไปเรียนรู้ไปทำความรู้จักผู้อื่นบ้างนะคะก็จะเป็นการเปิดโอกาสนะคะเพราะว่าช่วงเวลานี้เหมือนกับคุณโฟกัสเรื่องอื่นๆนะคะแล้วก็มีเงินมีทองนะคะที่จะต้องโฟกัสแล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่ประมาณนั้นนะคะ ต่อมาค่ะคนที่สถานะไม่ชัดเจนคนที่เกิดวันอาทิตย์ปี65เป็นอย่างไร Strength นะคะ Ace of Pentacles นะคะและ Ace of Cups นะคะเหมือนจะมีโอกาสดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะเวลาที่คุณคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะอาจจะต้องจัดการอะไรบางอย่างก็ขอให้ใช้วิธีการด้วย วิธี ละมุนละม่อมนะคะค่อยๆคุยค่อยๆจากับ คนที่สถานะไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ยนะคะค่อยๆคุยค่อยๆเจรจาและแน่นอนว่าเมื่อคุณค่อยๆคุยค่อยเจรจาค่อยๆพูดคุยกันนะคะวางอัตตาวางอะไรลงนะแล้วค่อยๆคุยกันด้วยเหตุผลด้วย รับฟังกันด้วยความรู้สึก รับฟังกันด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนะมันจะมีโอกาสดีๆสิ่งดีๆข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะอะไรที่ไม่ชัดเจนมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นมันจะเป็นการเริ่มต้นอะไรดีๆโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆโอกาสในการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะอะไรที่มาชัดเจนชัดเจนแน่ๆในปี65นะคะขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะคะในเรื่องของ ความรักนะคะสุดท้ายค่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วปี65คนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไร Justice เกิดขึ้นนะคะ Four of Wands นะคะและ Five of Wands นะคะจะบอกว่าในเรื่องของคนที่มีคู่หรือว่า มีแฟนอยู่แล้วนะคะในปี65คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะมีความด้วยความที่แบบอยู่กับคนหมู่มากอาจจะมีความคิดเห็นมากมายแตกต่างนะคะเกิดขึ้นหรือทำให้คุณได้รับได้ฟังนะคะและแน่นอนว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้รับฟังความคิดเห็นที่หลากหลายนะคะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ฝึกในการสื่อสารเจรจากับผู้คนที่เห็นหลากหลายนั่นเองนะคะแล้วก็จะบอกว่าในเรื่องของ ความรักนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการปก อะไรนะลงหลักปักฐานหรือว่ามีโอกาสถ้าใครที่ยังไม่ได้แต่งงานมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่จุดนั้นได้นะคะแล้วก็มีการที่มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าจะยังไงต่อในชีวิตนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะตัดสินใจว่าจะ ไปในทิศทางไหนกับชีวิตในเรื่องของคนมีคู่นะคะเหมือนกับคุณเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจด้วยนะคะเป็นโอกาสดีๆที่จะได้เรียนรู้กันมากขึ้นแล้วก็จะพัฒนาความสัมพันธ์จะไปทางไหนนี่ก็คือเป็นช่วงเวลาดีๆในช่วงเวลานี้นะคะในปี65นี้นะคะในเรื่องของความรักค่ะและไพ่ที่คุณตัดได้นั่นคือ The Hangman นะคะ จะบอกว่าช่วงเวลา65นี้นะคะหรืออาจจะเกิดขึ้นแล้วนะขณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะจะบอกว่ามีอะไรที่คุณจะต้องคิดต้องตัดสินใจต้องคิดเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาจจะเป็นทั้งเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพอะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องคิดนะคะให้มากนะคะซึ่งแน่นอนว่าหลังจากการตกตะกอนเหล่านี้ไปแล้วนะคะเมื่อคุณคิดอย่างดีอย่างถี่ถ้วนแล้วการตัดสินใจของคุณการคิดของคุณการ ตัดสินใจของคุณนะมันจะนำพาไปสู่จุดที่ดีขึ้นเหมือนคุณจะได้ตกผลึก ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองความต้องการของตัวเองอย่างแท้จริงและเมื่อคุณตกผลึกเรียบร้อยแล้วมันเหมือนเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนการแบบตื่นรู้อะเข้าใจชีวิตเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะนำไปสู่การตัดสินใจเพื่อใช้ชีวิตในแบบของคุณที่เพื่อให้คุณใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดและแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตัดสินใจมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับคุณเสมอนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะสิ่งที่ไพ่ที่คุณได้ไพ่ในวันนี้นะคะและแน่นอนตามธรรมเนียมเราจะเปิดไพ่พิเศษให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ หรือแม้แต่คนที่เกิดวันอื่นๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ให้ตื่นรู้มีความสุขมีความเบิกบานมีความสบายใจมีความสงบนะคะในการใช้ชีวิตในปี 2565 นะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก และ ไพ่ที่คุณได้นั่นก็คือ เปลี่ยนโคลนตมเป็นดอกบัวค่ะ กับเรื่องน่าโกรธเรามีสิทธิ์ที่จะไม่โกรธกับเรื่องที่น่าเสียใจก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ใจเศร้าหมองเรามีสิทธิ์ที่จะไม่เอออกับอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นทันทีที่รู้ว่ากำลังคิดเรื่องไม่ดีหรือรู้สึกไม่ดี ดับความคิดตัดใจจากอารมณ์นั้นมองให้เห็นทางเลือกที่เราจะได้ฝึกละโลภโกรธหลงพลิกวิบากเป็นโอกาสในการละกิเลสเปลี่ยนโคลนตมเป็นดอกบัวสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าเรามีสิทธิ์เลือกเสมอนะคะเรามีสิทธิ์เลือกเสมออย่างที่บอกไปคนเกิดวันอาทิตย์มีสิทธิ์เลือกเสมอและทุกๆคนก็เช่นเดียวกันมีสิทธิ์เลือกเสมอนะคะเรามีสิทธิ์เลือกที่เราจะ จมอยู่ในกองทุกข์หรือเราจะมีความสุขเรามีสิทธิ์เลือกเรามีสิทธิ์เลือกที่จะไม่ไหลไปตามอารมณ์ความคิดความรู้สึกในแนวลบนะคะเรามีสิทธิ์เลือกเพราะฉะนั้นแล้วทันทีที่รู้ว่ากำลังรู้สึกไม่ดีคิดไม่ดีหรือมีความทุกข์ให้ตัดใจหรือดับความคิดตัดอารมณ์จากความรู้สึกนั้นๆออกไปนะคะแล้วก็มองว่านี่แหละคือโอกาสที่เราจะได้ฝึกละที่จะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่กลัวไม่กังวลไม่อะไรกับ ความรู้สึก ในด้านลบนะคะนี่แหละคือโอกาสดีที่เราจะได้ละขอบคุณมันซะนะขอบคุณมากที่เข้ามาแบบทดสอบเรานะคะและนี่แหละคือโอกาสและเมื่อเราละได้ ชื่นชมตัวเองนะคะชื่นชมตัวเองทุกๆวิกฤตจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอนะคะทุกๆโคลนตมมันสามารถเป็นดอกบัวได้นะคะเปลี่ยนจากโคลนตมเป็นดอกบัวได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกๆครั้งที่เราเจออะไรที่มันรู้สึกทำให้ใจเศร้าหมองหรืออะไรเงี้ยมองมาเลยว่านี่คือโอกาสที่เราจะได้ฝึกละกิเลสละอัตตาตัวตนละความโกรธละความโลภละความหลงละความรู้สึกอยากจะไหลไปตามความอารมณ์ความรู้สึกในแนวลบละมันและเมื่อเราทำได้จงชื่นชมตัวเองว่าเราทำได้เราเจ๋งเราสุดยอดเราเยี่ยมยอดนะคะชื่นชมตัวเองให้มากให้กำลังใจตัวเองให้มากนะคะเมื่อเรามองแบบนี้นะคะเราจะใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานสนุกสนานและมีความสุขมากขึ้นนะคะนี่คือสิ่ง ที่คุณได้นะคะเปลี่ยนโคลนตมเป็นดอกบัวมองทุกอย่างด้วยทัศนคติที่ดีชีวิตก็จะมีความสุขนะคะและนี่คือทั้งหมดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในปี 2565 นะคะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ ดูไพ่ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะเป็นพลังในการใช้ชีวิตนะคะอย่าไปยึดถือว่ามันจะต้องเป็นจริงตามนี้สุดท้ายแล้วชีวิตจะเป็นยังไงมันเปลี่ยนได้ทุกวันตามความคิดตามความรู้สึกและการกระทำของคุณนะคะเพราะฉะนั้นมันทำความดี ทำสิ่งดีๆคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้ชีวิตดีแน่นอนนะคะฝากด้วยแล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับทุกช่องทางเลยนะคะถือเป็นค่าครูในการทำไพ่ทำคลิปนี้เป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะคะ Aum Tharinee คิดบวกชีวิตบวก Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขนะคะ Intro Family วันหญิงพลังหญิงนะคะ รวมถึง YouTube Channel แห่งนี้นะคะ Aum Tharinee นะคะแล้วก็ TikTok _Tharinee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานมีความสุขมีสติแล้วก็ส่งพลังค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ